ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอายซ่ายเอื้อยยิ่งเนาะค่ะเนาะ วันนี้พาพี่น้องมา ให้อาหารปลา น้ำซากับบัหลายดอกจ้ะนี่ น้ำมันสิบกได้น้ำใส่เกือบคู่มือจ้ะฝนตกมากับบ่อันนี้ ปลาเพิ่นกับลอยมานี่ เห็นกับบ่หลายตัวดอกจ้ะนี่ มันเพิ่นดัก เห็นตัวดำๆน้อยๆอยู่ทางผลละมันเห็นอยู่ไกลๆเนาะจ้ะเนาะ วานวานหัวอาหารลงเพิ่นก็อันนี้ เพิ่นก็ดัก ให้อาหารปลา ให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อ สาก็มีตั้งแต่อันนั้น กกใหม่มันหล่มใส่จ้ะนี่ ก็ใครแน่ว่าให้ปลาเพิ่นได้อยู่ห่ม สาบ่กวง กวงบ่แห้ง ฟังเพิ่นเห็นพ่อยว่อยคันลุกขึ้นก็คือสิอันนี้แท้ ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่เพิ่นลอยมาไกลๆก็เห็นอยู่มันหัก เห็นตัวบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มันย่านคนจ้ะ ปลาซิวที่เพิ่นลอยน้องแดงน้องแดง น้ำมันหน่อยมันมันดักเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่อันนี้ มันบ่ฟูขึ้นมาอันนี้มันย่านคนคือกันล่ะ ขอบคุณ พี่น้องอ้ายชายเอื้อยยิ่งเลยจ้าเด้อผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกล ทางไกลทางไกลก็ได้ ในประเทศต่างประเทศก็ได้ที่เขามารับชม ให้กำลังแรงใจ บุญคุณพี่น้องในล้น ลามยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทรเลยล่ะ ดีใจ ที่เพื่อนๆทุกคนเขามาชมให้กำลังแรงใจ มันสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ บ่เห็นบ่เห็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะแต่เห็นที่มองเห็นตัวดำๆนั่นเพิ่นลอยนั่นเพราะอย่างนี้มันบ่มาใกล้คนดอกมันย้าน ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณอีกครั้งสำหรับเพื่อนๆ ตอบสาก็จะว่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ่ฮอดบ่ถึงก็อย่าทันเว้าให้กันเถาะ คิดฮอดพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ คิดฮอดทุกคนเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ มีโอกาส ได้มาให้อาหารปลาติละจ้านี่ หว่านลงไปอีก หัวอาหารเม็ดใหญ่บ่พี่น้องพี่หัวอาหารเพิ่นเม็ดบ่ใหญ่หนึ่ง <laughs> เอากับปลามันก็ตัวใหญ่เติบอยู่ดอก ก็ลอยมาก ไกลๆอยู่มันหักกัน มันย่านคือวานล่ะ ขอบคุณอีกครั้งเด้อค่ะเพื่อนๆ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งได้อจ้าเด้อ โชคดีกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งหุ่นละ รางวัลที่สองเสียเอาเอง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะเพื่อนๆทุกๆคนอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ